เอาเอาเอา ตอนกูบ้ากูล่ามึงแน่ ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกรามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอเอานี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม เอากูได้กินความกูกระใจ เดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ โดนไข่ย่ำตายนานานากูแปลงร่างได้นานาลามาป่าเดียวได้ซาซายซา
อืม อะไรมันจะขนาดนั้น เออแล้วน่ะ เอายังไม่ถึงห้านัดอะ มันดูดหัวเกินอะ
ผมไม่ใช่ส้มตำแต่เธอมาบอกว่าพวกผมแซ่บอีหลี Bitch I'm ghetto boy came from the slum คำพวกกูแซ่บอีหลีเพิ่งเกิดเมื่อวานนะทำเป็นซาบะคำบะคานี่ถึงกูไม่เคยเชื่อเรื่องคามาแต่ทำมึงคาที่ trap กันอยู่ในซอยพวกกูนะไม่เคยออกไปปาร์ตี้ถึงไม่มีลูกสาวแต่เธอนะอยากจะเรียกกูปาปี้กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้ง money มี pretty bitch เราอยู่ที่เตียง feel like a Barbie yeah กูมี pretty bitch เราอยู่ที่เตียงกูมีปูนกันอีกตั้ง 5G ที่มันยำเราอยู่บนเขียงกูมียาที่แปลกประหลาดพอได้เข้าไปแล้วตัวมันเอียงกูมีเงินที่วางบนตักขอโทษนะครับกูไม่อยากเถียงกูมีเงินที่พร้อมจะ spend และกูมีเงินที่พร้อมจะจ่ายมึงยังหาได้กันไม่เป็นเลยต้องเอาตีนมึงขึ้นมากายเธอที่อยากจะได้เงินกูเธอเลยเอาตูดเธอเข้ามาใส่แล้วของรถใหม่มันเพิ่งจะเข้าพวกกูเลยจัดกันตั้งแต่บ่าย
Yeah เขาบอกว่าเพลงที่พวกกูทำถ้าไม่มีที่ติเงินข้างในกระเป๋ามันหลักเป็นพันไม่ใช่แค่20เด็กถามว่าปีนี้ใครจะมากูตอบว่าต้องเป็นพี่ดิทำตัวเองให้ย่ำอยู่กับที่ถามหน่อยว่าซุ่มซูเฮ็ดกันได้ซ้ำนี่ตีเพื่อนกูมีเฟอร์รารี่ที่มันไม่อยากจะขี่ก็ได้เธอไม่นี่ผู้สาวที่นี่ซัมโฟเพราะว่าเธออยากจะซีพอเสร็จจากคลับเธอยังไม่กลับเธออยากจะหลับกับพี่บอกเธอว่าถึงผมไม่ใช่ส้มตำแต่ผมก็แซ่บอีหลี
ผมไม่ใช่ส้มตำแต่เธอมาบอกว่าพวกผมแซ่บอีหลี
Yeah.
Bitch I'm ghetto boy came from the slum คำพวกกูแซ่บอีหลีเพิ่งเกิดเมื่อวานนะทำเป็นซาบะคำบะคานี่ถึงกูไม่เคยเชื่อเรื่องคามาแต่ทำมึงคาที่ trap กันอยู่ในซอยพวกกูนะไม่เคยออกไปปาร์ตี้ถึงไม่มีลูกสาวแต่เธอนะอยากจะเรียกกูปาปี้กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้ง money มี pretty bitch เราอยู่ที่เตียง feel like a Barbie Yeah CWG gang shit no lame shit man.
No cap, little bitch. Huh?
มันจะเป็นหลักฐานนะไอ้เหี้ยทำเข้มโลกอินเทอร์เน็ตไอ้เหี้ย
เอ้ย พระนครนินจา
หวยกล้วยทอดไอ้สัตว์เย็ดแม่งอาภาพรเรื่องอาภาพรเปล่าอารมณ์เสีย
กูบอกกับเพื่อนกูใจเย็นกันไว้ก่อน Ninja พระนครเว้ย Yeah กูบอกกับเพื่อนกูเก็บมันกันไว้ก่อนกูก็แค่ไม่อยากจะพูดกูปล่อยมึงพูดกันก่อนสงสัยพวกมึงไม่ทันได้พูดไอ้สัตว์ลุยกันก่อนกูว่าพ่อกับแม่ของมึงไม่รู้สันดานของลูกมึงอ่อนที่ลูกมึงมีใบแผลที่หน้าก็เป็นเพราะลูกมึงก่อน
นี่นัดเจอมาเลย จะมาจะมวยจะควยจะเหล็กอะไรก็ได้ใช่ป่ะ ดีกว่า ไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดจะมวยนะดูน้ำหนักด้วย80เพื่อนอ่ะ
นินจาไม่อยากจะคุยแล้วมึงบอกกูเป็นอย่างงู้นอย่างงี้กูว่ามึงซุยแล้วมองพวกมึงทุกที่กูเห็นแต่เขามึงเหมือนกับทุยแล้ว everyday กูท้อธุรกิจแต่พวกมึงคุยแซะควันกัญชาของพวกกูหอมฉุยแต่พวกมึงลุยแปะของที่พวกมึงดูดเหมือนกับขยะกูไม่เคยคิดจะคุยสวะบนบกคือมึงไอสัตว์กูไม่เคยอยากจะคุยพวกกูพานครที่อยากจะลองก็พร้อมจะลุยเลือดพวกกูมันร้อนนะน้องมึงหลบไปก่อนไม่พร้อมจะคุยยิ่งกว่าชิงร้อยกับชิงล้านพวกมึงชิงลูกหมามาเกิดถ้ากรอบสี่เหลี่ยมในพานครมึงบอกมาก่อนกูพร้อมจะเปิดมึงคงไม่รอดและทิ้งกูหลอกอะโถยน้องกูพร้อมสเกิร์ต PNK และพวกมึงคงจะไม่มีสิทธิ์จะเข้ามาเลยมองพวกกูนะไม่เคยใส่แต่พี่กูลั่นไกลโดนมึงโป้หมัดพวกกูนะไม่เคยไวแต่พวกกูใส่หน้ามึงดังโคตอนนี้มีเงินมาให้ใช้แต่ที่แต่ก่อนกระเป๋ากูโล่งกูเหมือนหมาป่ารอวันหอนมึงหมาจรจัดที่เห่าดังห้อง
80เพื่อนอ่ะ
<laughs>
32นะยังไงก็ได้ใช่ไหมนาทีเนี้ยเป็นนาทีของกูแล้วไอ้สัตว์แวร์วูฟเว้ยไอ้สัตว์หมาป่ารอวันหอนเว้ยสัตว์พวกมึง
กูบอกกับเพื่อนกูใจเย็นกันไว้ก่อน
ว่าแฟนคลับสาวกทั้งหลายอ่ะจะมัดรวมก็มัดรวมมาเลยทีเดียวใช่ป่ะให้เบอร์ไปแล้วโทรมา
พระนครเว้ยกูบอกกับเพื่อนกูเก็บมันกันไว้ก่อนกูก็แค่ไม่อยากจะพูดกูปล่อยมึงพูดกันก่อนสงสัยพวกมึงไม่ทันได้พูดไอ้สัตว์ลุยกันก่อนกูว่าพ่อกับแม่ของมึงไม่รู้สันดานของลูกมึงอ่อนที่ลูกมึงมีใบแผลที่หน้าก็เป็นเพราะลูกมึงก่อน
จะไป อะไรป่ะ มึงไม่ต้องมาบอกว่าบ้านมึงอยู่ไหนซ่องไหนซอยไหน นี่ จะลบกันข้างนอก หรือว่าข้างในนะ กูได้หมดใช่ป่ะแต่ชีวิตกูไม่ได้เสียใช่ป่ะนี่ก็สี่เหลี่ยมนะกูนี่แม่งเบอร์หนึ่งฝั่งทนไอ้สัตว์ ก็สี่เหลี่ยมกูได้หมด นี่ บอกว่า ขอร้องว่าอย่าเป็นแดงเวเล่ใช่ป่ะแดงเวเล่มันเก่าแล้วแดงเวเล่ที่เขาบอกแม่เป็นกะลีใช่ป่ะอันนี้ไม่ใช่ กูเสือตัน
โอ้พักเลยอย่างงี้